โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้าจากทางประจวบนะครับผมเป็น FC ของเราครับผมติดตามเรามาสักพักเป็นระยะหนึ่งแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาซื้อขายกันครับผม ก็หลังจากที่ลูกค้า test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดกับทางเรา PP Auto Car เลยครับผม โอเคผมหลังจากที่ลูกค้า FC จบสดไปนะครับผมเราก็ให้ทีมงานช่างพี่ตึงของเราขัดไฟหน้าให้ลูกค้าครับผม โอเคผมหลังจากที่ขัดไฟหน้ากันเรียบร้อยเราก็ให้ทีมช่างของเรานะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กันให้ขับกลับบ้านจะได้ไม่มีสะดุดเลยนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ขัดไฟหน้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันเรียบร้อยเราก็นำรถมาตรวจสภาพรถเช็คสภาพรถกันที่ตรอเลยครับผมแม่ต้องบอกว่าครบจบในที่เดียวจริงๆครับผม PP Auto Car จัดให้ครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ร้านเลยครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย นำเอกสารไปให้ลูกค้ากันถึงมือกันเลยครับผม
เนี่ยพี่ต่อพรบ
ครบจบในที่เดียว PP Auto Car จัดให้ครับผม โอเคครับผมเสร็จสิ้นตามขั้นตอนเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นทีมช่างวอขึ้นมานะครับผมบอกว่าแบตเตอรี่มันอ่อนๆไงไม่รู้น้องเอ็กก็จัดไปเลยครับผม PP Auto Car เราจัดลูกใหม่กันให้เลยครับผมเป็น FB แบตเตอรี่แรงดีไม่มีตกนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมได้เวลาเดินทางกลับประจวบกันแล้วจ้า โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นตามขั้นตอนครบจบในที่เดียวครับผม PP Auto Car จัดให้ก็บอกกันไว้หน่อยครับผมคันนี้เป็นนิสสันบลูเบิร์ดปี 1995 นะครับผมออโต้มาพร้อมสรูปรับลมกันชิวๆครับผม มาพร้อมล้อ 17 นิ้ว BBS ในตำนานนะครับผมแหมมันช่างเข้ากันสะเอียนยิ่งกระไร ยิ่งมองยิ่งหลงครับผมแหมบลูเบิร์ดคันนี้ โอเคครับผมมาแล้วจ้ามาแล้วจ้านิสสันบลูเบิร์ดสลูปของเรานะครับผม สวัสดีครับพี่เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยใช้รถอย่างมีความสุขครับผมก็บอกไว้นะครับผม FC ที่จะเดินทางมาซื้อรถง่ายๆสไตล์ PP แบบนี้นะครับผมมากันเลยครับสถานตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ใกล้ไม่ไกลมาเจอกันได้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจใช่เลยขอบคุณครับผม